โอเคนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำการเขียนแบบ Autocad หรือก็การออกแบบ Autocad นะฮะ วันนี้ คำสั่งแรกนะฮะคำสั่งแรกผมจะเริ่มต้น ด้วยคำสั่ง line นะฮะ คำสั่ง line นะฮะมันก็เขียนได้หลายอย่างนะฮะเขียนได้หลายอย่าง อย่างเช่น วิธีแรกนะฮะ คุณ ยังไม่ทราบขนาดก็ได้นะฮะคุณยังไม่ทราบขนาดก็ได้นะฮะวันนี้ผมจะใช้เทคนิค ก็คือพิมพ์อย่างเดียวนะฮะ ช่วยจำก็คือพิมพ์อย่างเดียวนะฮะพิมพ์อย่างเดียวไม่ต้องกดเมนูใดๆทั้งสิ้นนะครับเทคนิคผมก็คือว่ากด comman อย่างเดียวนะผมใช้มากี่เวอร์ชันเวอร์ชันไหนเวอร์ชันไหนผมก็ไม่เคยสนใจเมนู นะฮะเขียนแบบเขียนเขียนแบบเครื่องจักรผมก็ไม่เคยสนใจเมนูอ่ะ อ่ะอันดับแรกวิธีที่หนึ่งนะฮะกดคำว่า L L แล้วก็ Enter หรือว่าคุณจะกด Space Bar ก็ได้ Space Bar อ่ากดไปเลยนะครับอ่ามันเส้นตรง ถ้าอันนี้มันอ่าติด ติด snap นะฮะหรือว่ามันติดทำให้เป็นเส้นตรงอยู่ ถ้าคุณไม่อยากทำเส้นตรงคุณก็กด เอฟ แปด นะฮะ เอฟ แปด เห็นฮะ เอฟ แปด มันจะไปได้ทุกที่นะโดยที่เรากด กดเส้นไว้แล้วนะ ถ้าคุณกด เอฟ แปด นะฮะ กดปุ๊บมันจะตรงนะฮะ เริ่มแรกเอาไปไหนก่อนก็ได้ นะฮะ มันจะตรง ตรงก็คือว่ามันจะไปศูนย์องศาด้านขวามือ ถ้าข้างบนนะฮะ ผมเรียกมันว่า เก้าสิบ องศา ถ้าซ้ายมือจากจุดกึ่งกลาง ผมเรียกมันว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าลงล่างผมเรียกมันว่า สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ถ้าไปนี้ผมเรียกว่าศูนย์องศาผมจะไปศูนย์องศาก่อน คลิกซ้าย ผมจะลงล่างกี่องศา สองร้อยเจ็ดสิบ โอเค ผมไปซ้าย กี่องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเค แล้วผมก็มา ถึงมันไม่จดกันก็ไม่เป็นไรนะฮะ คุณก็คลิกไปก่อนนะฮะ การออกจากตรงนี้กด Escape ก็ได้ แล้วคลิกขวากดเมาส์ก็ได้ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ Escape กดออกนะฮะ นี่เป็นวิธีแรกนะฮะ วิธีแรกนะฮะ วิธีที่สองนะฮะ วิธีแรกอ่ะผมมูฟไปด้านนี้ เส้นมันยังไม่ต่อกันนะฮะ กด move คลิกขวา enter รับค่า ดึงมันขึ้นไปข้างบนนะฮะ ถ้าเราไม่ติด เอฟ แปด นะฮะ เราจะดึงมันไปไหนก็ได้ ถ้าเราติด เอฟ แปด ก็ดึงไปข้างบนนะฮะ วิธีที่สองในการเขียนนะฮะ เขียนแบบรับค่านะฮะ ของผมเขียนแบบรับค่าก็คือว่า คุณกด line enter หรือว่า space bar ก็ได้ enter ก็ได้ กดจากตรงนี้ก็ได้ฮะ เอาให้มันต่อตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าติด snap นะฮะ นี่ผมจะสอนเรื่อง line ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ผมจะกำหนดค่า ถ้าผมไม่ใส่ เอฟ แปด นะฮะ ถ้ากำหนดค่าไม่จำเป็นต้องใส่ เอฟ แปด F เอฟ แปด ก็ได้นะฮะ ถ้าใส่ เอฟ แปด มันจะตรง ถ้าเรากำหนดค่านะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ผมจะให้มันไปข้างหน้า ร้อยหนึ่งนะฮะ ไปข้างหน้าร้อยหนึ่ง ตรงนี้นะฮะ ตรง command ตรงนี้นะฮะผมจะพิมพ์แล้วนะฮะผมจะพิมพ์คำว่า at sign นะฮะ at sign นะฮะคุณเห็นนะ at sign ตรงนี้ แล้วไปข้างหน้าหนึ่งร้อยมิลหน่วยเป็นมิลนะครับแล้วก็ใช้เครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่าตรงนี้ ศูนย์องศา ถามว่าศูนย์องศาไปด้านไหนไปด้านขวาครับ ถ้าเก้าสิบองศาไปด้านบนนะฮะด้านบน ถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบไปด้านซ้ายอ้าวด้านด้านซ้ายในจอด้านไหนวะ กล้องมันกลับหัวอยู่นะฮะก็คือด้านซ้ายคือไปด้านซ้ายของหน้าจอที่คุณดูนะฮะ ด้านล่างก็คือสองร้อยเจ็ดสิบองศาอันนี้ผมใช้คำว่า ร้อยหนึ่งก็คือไปหนึ่งร้อยมิล น้อยกว่าศูนย์องศา คือสำหรับเราวิเขียนลายที่เราทราบตำแหน่งที่แน่นอนนะฮะ ตำแหน่งที่แน่นอนแล้วก็กด enter มันจะไปให้ร้อยหน่วย นะฮะ ผมก็จะวัดดู power dimming การวัดนี่ ผมใช้ข้างบนนะฮะ นะฮะเห็นไหมฮะมันก็จะได้ร้อยหน่วยนะฮะ หรือคุณจะวัดอีกวิธีหนึ่งก็ได้ใช้คำสั่ง di di คือ dimension โดยไม่กดด้านบนนะกด D กด I คุณแล้วคุณก็กด มาเลือกที่จุด แรกสุด แล้วก็จุดท้ายสุดมันก็จะขึ้นตำแหน่งว่า x ร้อย y ศูนย์ z เท่าไหร่ให้นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะกดอันนี้นะครับ อ่ะตอนนี้ผมจะไปด้านนี้ ร้อยหนึ่งไปสี่สิบห้าองศา เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะฮะ Command กด L Enter กดที่มุมนี้นะฮะอันนี้ไม่ต้องว่าเราจะติด snap ไม่ติด snap อันนี้ถ้าเรากด เอฟ แปด มันไม่เข้าสี่สิบห้าให้นะฮะมันจะเข้าศูนย์องศากับเก้าสิบองศาให้ นะฮะ เราถ้าจะไปสี่สิบห้าองศา อ่าร้อยมิลแล้วก็กด at sign นะฮะ หนึ่งร้อยใส่ค่าหนึ่งร้อยก่อน แล้วก็ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่าเท่าไหร่นะฮะสี่สิบห้าองศา เห็นไหมครับกด enter รับค่า หรือว่ากด space bar ลง เวลาซูมนะฮะซูมถ้าคุณไม่อยากใช้ menu bar คุณก็กด Z แล้วก็ space bar สองครั้งหนึ่ง สอง แล้วก็กดเครื่องหมายนี้เห็นไหมฮะ มันจะซูมขึ้นซูมลงนะฮะ ถ้าไม่ชอบก็กด Escape ออกนะฮะ ถ้าซูมก็คือ Z space bar กด E space bar มันจะซูมเต็มจอให้เห็นไหมฮะ อ่ะโอเค เป็นอันนี้มันเป็นวิธีที่มันเป็นที่วิธีที่เราเรารู้ค่าของคำสั่งลายแล้วนะฮะเราจะไปต่อจากจุดไหนก็ได้ อ่าผมจะกด L space bar ต่อจากจุดนี้ไปลายนะฮะ ผมจะไปด้านนี้บ้างไปด้านซ้ายนะฮะจำนวนร้อยหนึ่งผมก็จะใส่ at sign หนึ่งร้อย น้อยกว่า เท่าไหร่ฮะหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เห็นไหมฮะ กดซูมก็คือ Z Space Bar Z มันก็จะบอกว่าจะซูมอะไร ซูมทั้งหมด ซูม Center ซูม Dynamic กด E E Space Bar Space Bar ก็เหมือนกับ Enter นะฮะ หรือว่าเราจะใช้ที่ scroll เมาส์เลื่อนขึ้นไปเลื่อนหมดข้างบนก็ได้นะฮะ มันมีวิธีการหลายอย่างนะฮะ ส่วนวิธีที่สาม ถ้าเราไม่รู้ค่านะครับ เรากด L Space Bar ขีดไปก่อนนะฮะ กด เอฟ แปด วิธีนี้คนจะใช้เยอะ แล้วก็คลิกซ้าย กด Escape ออก L Space Bar กดตรงนี้นะฮะ ใกล้ๆกัน แล้วก็กดตรงนี้ Escape ออก แล้วก็ไปใส่ค่านะฮะ L มาใส่ข้างบน แล้วก็ Enter หรือว่า Space Bar ออก ส่วนมากคนจะใช้วิธีการ offset นะฮะ offset offset นะวันนี้ผมมาสอนเรื่อง line นะฮะ line ว่า อ่า อันนี้ส่วนใหญ่ offset แล้วก็กระเถิบไปนะฮะ แล้วไม่อยากให้ปวดหัวมากนะฮะ เอาวันนี้เอาเอาลายก่อนนะฮะ เอาลายก่อนนะฮะ เอาลายก่อน อ่ะผมจะให้ดูอะไรล่ะ อ่า วิธีคิดเนี่ย วิธีคิดตรงนี้นะฮะ อ่า ย้ายคนหล่อไปอยู่ข้างล่างก่อน โอเค นะฮะ อันนี้นะครับ สมมติว่า ส่วนใหญ่นะฮะ ถ้าถ้าคุณรู้ตำแหน่งที่แน่นอน ถ้าคุณอยากเขียนแบบเป็น อยากเขียนแบบได้ไวนะฮะ คุณก็จะสามารถที่จะให้มันเดินไปตามแกน x แกน y แกน z ได้เลย อ่า สมมติตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ อ่า ผมแบ่งเป็น อ่า ผมแบ่งเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นแกน x นะฮะ อันนี้ x อันนี้เป็น y นะฮะ แกนนี้เป็น y นะ สีแดงตรงนี้ สีแดงตรงนี้เป็น y นะฮะ สีแดงตรงนี้เป็น y นะฮะ x x ไปด้านนี้ศูนย์นะฮะ ส่วน x ไปด้านนี้หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ อ่าไม่ผมไม่แยก x แยก y ดีกว่า เดี๋ยวคุณสับสนนะฮะ เอาเอาออกเอาออกเอาตัวทีนะฮะเอาทีทีมันจะคล้ายๆ ซี เอ็น ซี ละ อันนี้ศูนย์นะฮะศูนย์ถ้าตั้งฉากเก้าสิบองศา หมุนมานี้หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ หมุนมานี้อีกสี่สิบห้า อีกอีกเก้าสิบเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ มานี่อีกเก้าสิบเป็นสามร้อยหกสิบองศา หรือว่าศูนย์องศานั่นเองนะฮะ ก็อันนี้มันบวกเก้าสิบถูกไหมฮะ บวกเก้าสิบ บวกเก้าสิบ เก้าสิบองศา เก้าสิบ บวกกันอีกเก้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหนึ่งร้อยแปดสิบบวกเก้าสิบก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบก็เป็นสามร้อยหกสิบหรือว่าศูนย์องศา วงกลมวงกลมวงวงกลมวงกลมหนึ่งนะฮะ จะมีสามร้อยหกสิบองศานะฮะ แล้วก็ถ้าคุณนะนี่ตรงนี้นะ ถ้าผมจะพิมพ์คำว่าสีแดงเส้นสีแดงนะฮะ ไปที่สี่สิบองศา อ่า อ่าเดี๋ยวนะ ร้อยมิลนะฮะ ไปที่สิบสี่ สี่สิบองศาคุณก็จะ ปิกเสร็จก่อน แล้วคนพิมพ์ก็พิมพ์ command นะพูดผิดพิมพ์ command ที่ at sign นะฮะ at sign แล้วใส่ตำแหน่งนะฮะไม่ใช่ตำแหน่งระยะ ร้อยแล้วก็น้อยกว่าสี่สิบองศามันก็จะมาตรงนี้ให้ ส่วนตรงนี้นะฮะเป็นสีฟ้านะฮะ ถ้าผมจะให้มันมาทางนี้ร้อย ร้อยระยะร้อยมิลนะฮะ ผมก็พิมพ์คำว่า at sign ร้อยแล้วก็น้อยกว่าสองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้ามาจากไหนเพราะว่า ถ้ามันมาด้าน มาฝั่งด้านซ้ายนะฮะแล้วก็ เฉียงใต้ลงมานะฮะ มันจะมาจากศูนย์องศาเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบผมก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบบวกสี่สิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบบวกสี่สิบห้าก็จะได้ สองร้อยยี่สิบห้าองศานี่นะฮะ ในการเขียนแบบจำเป็นมากนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ เรียนปวชปวสทำโปรเจกต์วิศวกร แม้แต่บริษัทถ้าคุณเขียนแบบเป็นเขียนแบบ Autocad เป็นนะฮะเขาจะรับพิจารณาอย่างยิ่งนะฮะเราก็มีโอกาสดีกว่าคนอื่นคนอื่นที่ไม่เป็นนะครับตรงนี้ นะวันนี้ผมก็จะมาสอน อ่า เรื่องลายอย่างเดียวนะฮะเรื่องลายอย่างเดียว นะฮะสอนเรื่องลายอย่างเดียวเห็นไหมฮะ อ่าผมจะทบทวนก่อนนะฮะ อ่าจากมุมนี้ เอาคนหล่อขึ้นไปข้างบนก่อน L กดที่ Space Bar นะฮะ L Space Bar หรือว่า L Enter ก็ได้คลิกที่มุมนี้นะฮะ คลิกที่เราจะเริ่มต้น คลิกไปเลยมันติดไหนก็ช่างนะฮะผมจะไป ผมจะไปแปดสิบองศาแปดสิบองศามันก็ต้องน้อยกว่าร้อยองศาก็ได้เห็นไหมฮะผมจะไปแปดสิบอง แปดสิบองศาผมจะไประยะทางสองร้อยผมก็ใส่ assign สองร้อยระยะสองร้อย ไปที่มุม เรียกมุมดีกว่า แปดสิบองศา เห็นไหมฮะมันก็จะได้ผมแปดสิบองศาถามว่ามันถูกไหมมาวัดดูก็ได้ฮะ วัดตรงนี้นะฮะวัด แล้วก็กด enter รับค่า มาวัดดูว่ามันมุมแปดเอา โทษทีนะฮะมาวัดมุม angle ตรงนี้นะฮะ คลิกตรงนี้คลิกตรงนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะแปดสิบองศานะฮะอ่าวันนี้ผมก็มาสอนเรื่องลายนะฮะวันหน้าผมก็จะมาสอนเรื่องวงกลมนะฮะ แคท แคทมันเป็นเสมือนการออกแบบการอะไรสักอย่างนะฮะมันมันก็จะส่วนมากผมใช้ในการทำเครื่องจักรนะฮะเดี๋ยววันหลังมาโชว์เครื่องจักรให้ดูนะฮะ วันหลังผมก็จะมาสอนเรื่องวงกลม อ่าสี่เหลี่ยมคำสั่ง trim คำสั่งอะไรโดยไม่ต้องพึ่งเมนูนะฮะกดพิมพ์อย่างเดียวนะฮะ ก็วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ